ใครจะเป็นนายกคนต่อไป
ใครเป็นก็ได้
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องไปถามเขาดูนะ
ไม่ได้เป็นเรื่องที่ประชาชนการ์ดตก
ผมโดนลอบยิงมาตั้งหลายครั้งไม่ตายไม่ตัว
เนื่องจากช่วงนี้นะคะ มีกระแสเงียบๆมาบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนนายกนั่นก็เลยจะมาลองแต่งเป็นบุคคลที่คาดว่าอาจจะได้เป็นนายกคนต่อไป หรือคนที่คุณอยากให้เป็นนายกคนต่อไป ถ้าชอบใครอยู่ทีมคนไหนก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาคุยกันแบบสุภาพนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปแต่งหน้า เปลี่ยนร่างกันดีกว่า สะบัดแปรง ทดาคุณปรินาไกรคุปเราก็จะยึดจาก reference ภาพนี้แล้วก็มาแต่งกัน
จะรักไม่ เป็น
ปรินาไกรคุปเกิดเมื่อ 19 พฤษภาคม 2519 ชาวอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ในด้านการศึกษาคุณปรินาไปเรียนต่อที่อเมริกาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว จนปริญญาตรีโทและเอกก็รวมอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ปรินาเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 จังหวัดราชบุรี ตั้งแต่ 2548 สืบต่อจากบิดา ครั้งแรกปรินาลงสมัครในนามพรรคไทยรักไทย ก่อนจะย้ายไปพรรคชาติไทย พรรคชาติไทยพัฒนา และพรรคพลังประชารัฐตามลำดับ ในด้านกระแสวิพากษ์วิจารณ์ คุณปรินาเป็นผู้ทำให้คำว่า อีช่อ โดยปรินาอ้างอิงว่าอีช่อเป็นคำท้องถิ่น และเป็นคำที่ใช้ในบ้านของตน ทวิตเตอร์มีการติดแฮชแท็กปริมามากมาย เช่น ปรินาค้าอาวุธ รวมถึงวิจารณ์การใช้คำผิดๆ เช่น ลุงตู่พรรคพลังประชารัฐโปะแตก
คุณติ๊งต้องไหมเอาจริงๆ
คือนิสัยจริงๆเป็นคนตลก
เป็นคนตลก
ค่ะ
เป็นคนต้องหรือตลก
<laughs> ยังไงก็ได้
ที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหรือป้อมเกิด 11 สิงหาคม 2488 เป็นทหารบกและนักการเมืองชาวไทย ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระหว่างปี 2551 ถึง 2554 และรวมถึง 2557 ถึงปัจจุบัน ผู้บัญชาการทหารบก ระหว่างปี 2547 ถึง 2548 เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ อดีตรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้ชื่อว่าเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มแยกบุรพาพยัคฆ์คุณประวิตรจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบียนในปี 2505 หลังจากนั้นไปสำเร็จการศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 6 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น 17 และยังเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก รวมถึงสำเร็จหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ถือว่าเป็นนายทหารที่เติบโตมาจากกองทัพภาคหนึ่งมาโดยตลอด โดยสังกัดกับกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ หรือที่เรียกกันว่าทหารเสือพระราชินี ถือได้ว่าเป็นนายทหารรุ่นพี่ที่สนิทกับนายทหารอดีตผู้บัญชาการกองทหารบก 2 นายคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา และพลเอกประยุทธ์ จันโอชา และที่ทำให้หลายๆคนรู้จักพลเอกประวิตรน่าจะมาจากเรื่องของการใส่นาฬิกา
พัก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอยังไม่รู้ไม่รู้เขาไม่รู้ไม่รู้ต้องถามแพทย์อยู่นะไม่รู้ใครจะไปรู้อ่ะผมไม่รู้คุณรู้ไหมล่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หรือคุณหน่อยเกิด 1 พฤษภาคม 2504 เป็นนักการเมืองสตรีชาวไทยอดีตสมาชิกพรรคเพื่อไทยเคยร่วมประท้วงในเหตุการณ์พฤษภา 2535 อดีตรัฐมนตรีเคยดำรงตำแหน่งที่สำคัญทั้งในรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรและชวนหลีกภัยปัจจุบันเป็นประธานมูลนิธิไทยพึ่งไทยและประธานกรรมการผู้ก่อตั้งพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์จบมัธยมการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ยอแซฟคอนแวนต์ปริญญาตรีด้านการตลาดจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระดับปริญญาโทที่บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตจากสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ปริญญาเอกพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพุทธศาสนาจากคณะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเข้าสู่วงการการเมืองครั้งแรกเมื่อการเลือกตั้งในวันที่ 22 มีนาคม 2535 หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งพรรคไทยรักไทยรองหัวหน้าพรรคไทยรักไทยปัจจุบันนี้คุณหญิงสุดารัตน์อายุ 60 ปีแล้วแต่ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการการเมืองหลายๆคนจะเรียกว่าคุณหญิงสุดารัตน์หรือเจ๊หน่อยเจ้าของฉายาเจ้าแม่กทม
ทั้ง3ครั้งไม่ได้เป็นเรื่องที่ประชาชนกาดตกนะคะเป็นเรื่องที่ภาครัฐก็ต้องเป็นบทเรียนอย่าให้มีครั้งที่4จากความผิดพลาดของภาครัฐ 40,000 50,000 ล้านตรงนี้เนี่ยซื้อวัคซีนที่ขาดอีก 10-40 ล้านโดสเนี่ยได้สบายๆเลย
ทักษิณชินวัตรเกิดวันที่ 26 กรกฎาคม 2492 หรือชื่อในสื่อสังคมออนไลน์เรียกว่าโทนี่ วูดซัมเป็นนักธุรกิจและนักการเมืองชาวไทยรวมถึงยังเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยคนที่ 23 ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ 2544 ถึง 2549 เขาดำเนินธุรกิจโทรคมนาคมและการสื่อสารผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนอดีตเจ้าของและประธานสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดปัจจุบันอาศัยอยู่นอกประเทศและถือสัญชาติมอนเตเนโกรคุณทักษิณเข้าสู่วงการการเมืองตั้งแต่ 2537 โดยเข้าสู่สังกัดพรรคพลังธรรมโดยการชักนำของพลตรีจำลองศรีเมืองต่อมาก็ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยในปี 2541 หลังจากเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วไปในปี 2544 พรรคไทยรักไทยได้รับเสียงข้างมากในสภาจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยแรกนโยบายเด่นของเขาคือการขยายหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือ 30 บาทรักษาทุกโรคการลดความยากจนและลดทุนโครงสร้างพื้นฐานการปราบปรามยาเสพติดซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชนบทและยังรวมถึงเขาเคยเกือบโดนลอบสังหารด้วยโดยการบินไทยเที่ยวบิน 114 เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินโบอิ้ง 737 ของการบินไทยซึ่งมีการคาดการณ์ว่าระเบิดครั้งนี้นั้นเกิดจากกลุ่มชาวว้าแดงซึ่งเป็นผู้เสียผลประโยชน์ในการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรนั่นเองค่ะ
เขากลัวผมกลับเข้าเมืองไทยถ้าผมกลับเข้าเมืองไทยแล้วก็เสร็จผมแน่ผมไม่ให้กลัว ผมโดนลอบยิงมาตั้งหลายครั้งไม่ตายไม่ตัว นึกว่าเขาปฏิวัติแล้วจะทำอะไรที่มันฉลาดฉลาดแต่ปฏิวัติแล้วก็ยังโง่อยู่ถึงทุกวันเนี่ย
และทั้งหมดนี้ก็คือคนที่อาจจะได้เป็นนายกของประเทศไทยคนต่อไปเจอกันที่ไทยนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าใครควรจะได้เป็นนายกของประเทศไทยคนต่อไปชอบคนไหนเชียร์คนไหนก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาพร้อมกับเหตุผลแบบสุภาพนะครับนัทแนะนำว่านัทอยากจะบอกว่าเราเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกคนเม้นกันอย่างสุภาพจะได้ไม่โดนฟ้องนะครับ